รัตนากรยกขึ้นบนมามงแล้วมีพื้นที่เหลือครับสุภชัยจังหวะ 50-50 ล้มตัวขวางไว้ได้ครับอีชันดง
งานหนักเลยครับอีชันโดงในช่วง4 นาทีแรกครับ สไลด์ดักมาตรงนี้จะไปคล้องเล่นกันตัวมันถลายลื่นออกไป เป็นเตะมุมนะครับของทางเจ้าบ้านบุรีรัมย์ กดดันใส่อย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าบ้าน
ต่อบอลเพรสซิ่งดุดันยุคของปาปาสแต่ประตูส่วนใหญ่นี้มาจากลูกด้านข้างเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งเตะ ลักษณะแบบนี้หรือว่าลูกเปิด จากด้านข้างโดยตัวริมเส้นนะครับ ธีรทร ยกมือให้สัญญาณเตะเข้าจุดแน่ครับแต่ว่า จะตรงเพื่อนหรือเปล่าเท่านั้นเองครับทุบทิ้งไปก่อนเลยเดโต้
คือก็ต้องทุบแบบ <laughs> ให้มันออกไปก่อนนะครับเพราะว่าจังหวะเปิดของธีราทรมาโดนกดดันโอ้โหนี่ ฝั่งผู้เล่นของทั้งชลบุรีแล้วก็บุรีรัมย์ในต่างฝ่ายต่างเบียดกันนะครับ บอลมาเข้าทางเนโต้ก็ไม่กล้าที่จะต้องรับแบบ 100% นะครับ บอลมาวิถีแบบนี้ของทางธีราทรนะครับ
อีกสักทีนะครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนธีรทร จัดตำแหน่งใหม่แล้วลองเปิดเข้าไปวัดคราวนี้เสาแรกครับ มีตัวประกบแล้วดูเหมือนบอลน่าจะเลี้ยวออกไปแล้วนะครับไม่ได้โดนใคร
ดูอีกทีครับธีราทรยกมาเสาแรก
โอ้โหจริงๆโดนลีล่าครับ
ครับฝั่งของนี่ครับสุดท้ายมาได้ครับ
เนี่ยครับ ถูกต้องครับต้องได้อีกทีหนึ่ง3 ดอกติดต่อกันเลยครับตรงนี้ มุมนี้ของธีรทรเปลี่ยนตำแหน่งเข้ากลางโดนเลยครับโอ้โหเปิดเข้าหัวแล้วเป็นทางลอสนาดูบูย่าครับโอ้ย้ำคิดย้ำทำอยู่แบบนี้ไม่รอดครับชลบุรี
โอ้โหก็ยืนปักหลักล้อม <laughs> แบบไม่ให้ออกเลยครับฝั่งผู้เล่นของบุรีรัมย์ 4-5 คนครับเสาแรกตรงกลางแล้วก็เสาไกลมีหมดนะครับขอให้เปิดให้ลงหัวเท่านั้นเอง แล้วสูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยบอลไปตกหัวใส่ลาซาน่าดูบยานะครับจังหวะเปิดของธีราทร ประตูที่3ของเขา ในไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ เนี่ยครับโอ้โห คือในกรอบเขตโทษเนี่ย ทางยานิก โบเน่เองก็พยายามจะตามประกบตอนแรกนะครับแต่กลายว่าพอโดนฉีกหนีออกมาเนี่ย มีระยะห่างแบบนี้นี่เสร็จเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเลยจังหวะที่จะ ขึ้นมงตรงนี้ ของทางลัสนาดูโบย่า
สำคัญมากๆนะครับเกม ไม่ว่าจะอึดอัดแค่ไหนในดูบูย่า จะได้จังหวะนี้เสมอครับ